อืม อืม ผู้สาวกินเป็ดน้อย
โอ้ยเขา
สบายดีพี่น้อง
ไปดีเด้อพี่น้อง
เอาสี่พัน
สาวเป็นผู้สาวกินเป็ดน้อย
ถ้าอยากกินข้าว
มาไม่ถ่วงคอกับเบิ้งคอถ่วง
สบายดี
อายืนแทนกันวะ
อย่าว่าไงส่งผมใหม่
อีช้างอันนี้หน่อย
แล้วมีอย่างมันคืนกันนะ
อยากเห็นเหรอ
ต่างตัดผม
ผีตื่นผีก็สิวะ
ให้ตัดให้นะ
สั่งตัดผมเนาะ
เอ็ม
ตัดเองอะ
เอ๊ะตัดเองเลย ฮะ ตัดเอง
อ๋อตัดแต่ทางเทิง
จะเองตัด
กินไม่สูง
โอเมน
ทางดุมนี่เห็น
ปืดด้วยจะได้หนึ่ง
น้องอันจัดการ
น้องอัน
นี่ฮะ
ปืดด้วยนะปืดด้วยนะกินไหน
ตัวนี้ก็พอจังหน่อยมัน
กินเป็นลูกเหมือนฉันยืนกันหลวกหลวกคนเดียว
แม่นวะ
ง่าย
พี่น้อง
เด้อพี่น้องกินข้าว
มาพี่น้องกินข้าวมาสบายดีก่อน
คลิปนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่ที่
สบายดี
ยัง
สบายด
ปั๊มน้ำมันเนาะปตท.หรือว่า
ี
ปั๊มน้ำมันวาเจียง
ห่านนกแก้วห่านนกแก้ว
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ห่านก้านนกแก้วนี่นะพี่น้อง
หันกาแฟ
ป้าทั่วใดผู้ละห่อสองห่อเฮ้ย
กาแฟนกแก้ว
จะว่าเท่าไหร่นี่
เท่าไหร่
ที่พันบ่ คือ
ป
ประมาณ
ี
4,000
10เนาะ10
ฮะ
4,000สองอัน
ใหม่หนึ่งกับเขาอันหนึ่ง 14,000
ไปหนึ่งก็ขอหนึ่ง
คือเจ้าสี่บัวบาน
เขาคือคายไปตาห่างตะลุย
เอาหอมหวานมันซองใหม่ดิ
อันนี้นี่เขาอะไร
อะไรอะซื้อไฟเขาซื้อไฟ
เพิ่นว่า
เขาเอาเนี่ย
ข้
14กับ14
าวเหนียวหมูปิ้ง
มันเป็นเจ้าแปดตึงอีก4,000ก็ได้สองหมัด
เอา
แต่เขาสองอ่ะ
ไม่ไปกินข้าวก่อน
จักสิ
อันนี้เจ้าสี่
ไปนะ
เขานี่ 4,000ประมาณ
ให้ไปกินข้าวข้าวสารหรือคาเฟ่มาจัง
เอาห้องคือแพง
เขาไป
ก็
เลยเนาะ
คาเฟ่
คือพวกเฮาสิพากันไป หยังเขินน่ะแคมปิ้งเนาะหรือว่าไปทั่วอยู่ทางปากซองนี่แหละ
อ่านั่น เพื่อนพอเอเพิ่งมาได้ไปวะ
จึงว่าถาเบิ่ง
ชุเพิ่น
บ่แน่นอนนะ
เห็นเขียนลงในกลุ่มว่าสิตามไปตอนแรกบ่ส่งดอก บ่ส่งเนาะเพราะว่า
คันนอนก็ฮอดค่ำคือฝนสิห้ำเฮานี่เนาะ
เสี่ยวเพิ่งยังบ่ทันตื่นอยู่ยัง
ไอ้มันหับอยู่เลย
มันออกตอนแรกผมไม่ได้ไปเลยอะเพื่อเขาเนาะ
พอ
แม่น
เพื่อ
อืม
เห็นอลิตา
สิพัดยัง
เขียนลงในกลุ่มว่า ตอนแรกสิตามไปนำหลังตอนแรกเนาะ
นั่นเลย สิรับเลยมือกลองกะ
สิตามไปตอนแรกเนาะ แต่ว่า สันนิษฐานว่าบ่ส่งสิได้ไปดอกเนาะคือสิมีแต่ทีมงาน
เป็นว่า
เขาได้ข่าวค่ะ
เฮานี่แหละ
คือว่า
ไม่ใช่นี่ หมดสำนี้บ่ สำนั้นบ่
แล้วเราถ่ายคลิปครั้งซื้อ
แล้วก็
ไกเอ
ถ่ายคลิปเนาะ
ไกเอน่าจะ
รถใหญ่บ่
ไปก่อนบ่หรือยังบ่ทันไป
ถ่าย บอ
เขาน่าจะไปถ่ายอยู่พุ่นก็มีเนาะ
บอคลิปเลยสองมือเนี่ย
อืม
มาพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิพากัน
จนกูแน่
เริ่มออกเดินทางจากจุดนี้เนาะไปหา
มามึงก็เบิด อยู่คนเดียวกูเลยเนี่ย
สถานที่ปากซองบู้คือกันพี่น้องว่าพวกเฮาสิพากันไปไสเนาะ
ไม่สิบเลย
ว่าจุดใดเพราะว่า Khamseng ก็บ่เคยไปจักเทื่อเห็นแต่
มันแบบมันบอกมันภาษาเดียวกูมีเนี่ยกูแบ่งภาษา
บ่าวสุกเพิ่น ส่งสถานที่ลงในกลุ่มเนาะแล้วก็สถานที่ที่เฮาสิไปแหละพี่น้องมันเป็นโฮมสเตย์เป็นบ่อนแคมปิ้งเป็นบ่อนตั้งเต็นท์นอนกลางคืนนะ กางเต็นท์นอนนะพี่น้อง
โฮมสเตย์มันคืออะไร
เฮาสิไปพักอยู่พุ่นคืนหนึ่งพี่น้องเนาะไปนอนอยู่พุ่นคืนหนึ่ง ยังบ่ทันมีไผเคยไปพี่น้องพวกเฮาก็ สิไปแบบ ไปเบิ่งนำกันเป็นครั้งแรกคือกันเนาะไปเบิ่งนำกันครั้งแรกเฮาก็บ่จักสิพาไปคือกัน
ดวงตาจะเออเข้ามาให้ถ่ายหรอวะ
ตอนนี้อันบ่าวสุกกับ สาวปีใหม่กับ คู
สบายด่
หยังแหละลืมเลยี อยู่ไหนเนาะ
อ่ะ ผู้อิหยังก่อนซื้อเรา
คู่จอย
เออผู้จอยเด้อ
แล้วก็น้องๆน้องๆนี่เนาะเฮาสิพากันเดินทาง แต่ว่ายังทีมงานอันไกด์เออีกเนาะ หมู่เฮานี่แหละทีมงานเฮานี่แหละ ที่พากันออกเดินทางไปนำกันแหละพี่น้องตอนนี้ยังพากันกินข้าวกินน้ำอยู่
พากันไปเก็บกาแฟ พากันไปเก็บกาแฟได้เติมก็ได้
บ่ เป็นตาแสบเนาะ ผู้ละปั่นเฮ้ย อย่าคือยามยังหน่อยนี่แหละปั่นเอาเข่าแล้วก็ถือศีลถือปลาแห้งแล้วก็ ถือปลาแห้งแล้วก็ย่างลิ้นวัดแล้วบัดนี้ เออ กินไผกินมันเนาะ ใช่แล้วน้องรัดเข้าในเลย โอเคพี่น้องเดี๋ยวจะหน่อยเฮาออกเดินทางเนาะจังไปติดตาม การเดินทางของพวกเฮาเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายไป
คันฝนตกมันถึงอ่ะ
ไปพี่น้องตอนนี้ก็กำลังทีมงานกำลังกาเกียมเนาะ กำลังกาเกียมสิออกเดินทางพี่น้อง มานำกัน4คันเนาะ5คันพี่น้องผู้ ทั้ง
ใช่สามนะฮะ
ฮะ
ตื่นแต่เช้าไปรับของฝากจากฝั่งไทยอุปกรณ์
ภาษามานับกันกับอันนี้มันสิบอกเออ
safety ในการเดิน
<laughs> คนมันเท่นะ ไปลุย
อุปกรณ์ safety ตัวใด
โอ้ยอันนี้กระเป๋าอันนี้เพิ่นนี่แหละ
เป็น กระเป๋าเป็นเครื่องเสื้อผ้าเป็นอันนี้ดี สั่งมาแต่ฝั่งไทยนะ
คักเว้ย อันนั้นนะ
เนี่ย
เวลาเดินทางเป็นครั้งเนาะ เอามาดิ
ไปซุก <laughs> เอามาพี่
Let's go นะครับ ปีหนึ่งมีเท่าหนึ่งเนาะเขาได้ไป
แน่นอน
น้องน้อยบ่
มันมาส่งปีหรอบ่
ได้ถือหมวก บ่ได้หมวก
บ่มีหมวก
เออ
บ่
ไปหาเอาทางไหน
ไปหาทางหน้าพุ่นแหละ
เอาผู้สาวขึ้นน้ำ
พี่น้อง
นี
สวัสด
่สาวปีใหีม่พี่น้อง
ให้ก็สิได้ไปเรียนน้ำกัน
จ้า
ครั้งแรกเนาะพี่น้อง
ครั้งแรกได้ร่วมงาน
เออ
แมนและก็ครั้งแรกที่เราสิไปตาดยังมาเหมือน
เดินเถือ ตาดเอียงเกาะน้ำผาตาดจำปี
นำภาค กับตาดย่อยตาดจำปีเนาะพี่น้อง
เออไปหลายๆบอนเนี่ยพี่น้องไปติดตามรับชมกันเนาะ
ไปได้หลายบอลเหมือนกันเนาะ
ไปพี่น้อง
ไปทีมงานก็สิเดินทางไปเถอะผู้โดดทั่วก็มาหลายอยู่เด้อนี่3-4คันไปละ อันนี้คันที่สองนี่ตัวทั่วไป
เขาจะได้ไล่เส้นนั้นเช้าวันนี้
เออเช้านี่ออกโทรทัศน์ ไม่สองนั่งอีกพี่น้องเอ้ย ไป
ไปพี่น้องเอาเดินทางอันนี้เป็นสาวอาโฟเนาะอาตีวาโฟเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นขี้ง่ายมึงเลย
อันนี้ก็เป็นสาวยูทูบเบอร์อีกคู่หนึ่งเนาะ อัน ผู้อัน
โอ้ยจันสิบ่
นั่งรถจักรหันบ่
อันอยู่
โอ้เขาจื้อเจ้าได้เขาจื้อเจ้าได้
บ่กล้าส่งมันเลย
จะเห็นเขาอยู่ไหน
เขาจื้อเจ้าได้เจ้าตกขี้ต้มมาแม่นบ่
เห็นเขาอยู่ไหน
โอ้
เจ้าสิต้องค่อย
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป
มาถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูป
จอดที่ไหนจอด
จอดจอด
พี่น้องไปหาส้มน้ำกันพี่น้อง
ไปพี่น้องไป
ขนมนี่คูบกันวัดตรงกลางนี่เลย
โอ้ได้อ้ายน้ำตกเย็นเฉยเฉย อ้ายน้ำตกเย็นเฉย มาหอดจอดถึงเลยเด้อ น้ำตกตาด
หอดแล้วปักซอง
น้ำตกตาดยังก็
จำปี
น้ำตกตาดจำปีบ่แม่นห้วยจำปีเด้อพี่น้องน้ำตกตาดจำปี
แม่มันมีลายมันก็เป็นสายของมัน
อันนี้ครั้งแรกของเฮาเนาะที่เฮามานี่เฮาบ่เคยมาจักเทื่อ
อ้วกอะดี
มันอยู่กงกันข้ามกับแถวตาดผ่านตาดเยืองหั่นแหละ
แม่นอยู่รักครับ
แต่ว่า มันอยู่กงกันข้ามคนละภาคทางเนาะ
อีกได้นี่ กำลังใน3%เลยนี่
มาเบิ่งนำกันพี่น้องตอนนี้เฮาย่างลงหลุมเนาะ มีแต่ต้นกระเพ
เออผู้ใดบ่ทันได้เคยไปก็ไปเบิ่งแหน่
น้องอันบ่ค่อยพอเลย
ไปเข้าไปเบิ่งในคลิปแล้วสินะเด้อ
<laughs> ตาเบิ่งอยู่คลิปพอแล้วซั่น
โอ้ สั่นแท้
ข่อยสิเมื่อ <laughs> ข่อยสิตามเบิ่งในคลิปจะเอาไอ้แสง
มีคนท้อเด้อพี่น้องเอ้ย
ข่อยสิเมื่อนอนอยู่เฮือนแต่ก็เบิ่งคลิปเอา
เออ
กลางๆเลยเด้อ
อยากไก่กันไร
ก่อนขึ้น
คนมันนอก
ไปเบิ่งกันพี่น้องว่า สิงามฮักงามใด
โซกันสำนุกกินหมักให้แซ่แซ่ โอ้อันนี้หมากยังดี
กกาแฟนี่มีอยู่คูบ่อนเนาะแม่น
บ่แม่นอันนี้
อันนี้หมากยังวะ
บ่แม่
หมากอย่าคือมังงอเนาะหมากเป็นอันนั้นเนาะ
หลายเด้อ
เกิดที่ยุโรป
โอ้มันลงบ่ได้แล้ว โอ้บ่แม่นอ้ายน่ะป้าที่ทุก
โอ้หอนแล้วหอนแล้ว
ยังกันฮอด
มาพี่น้องมาลุ้นนำกันเนาะว่าเป็นจังได ฮักบ่ตาดจำปี ตาดจำปีอาจจะมีเสียงดังเนาะพี่น้องอ๋อน้ำตกสูงแห่งดี อ๋อเขา ลงไปไหนบ่บอลหันแถวเนี่ย
เขาไปได้
หอนแล้วหอนแล้ว หอนแล้วแต่วัน
โอ้เห็นบ่พี่น้อง
บ่หอนจะได้หนี
พูดเนาะต้องลงลุมพูดลอกขึ้น
อ้าวลงลุมพู
อู้น้ำลายงามไปดีเนาะ
เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งคักๆเนาะแล้วก็กลับจากนี้ฮะจะพากันไปกินข้าวขึ้นไปกินข้าวเที่ยงเนาะตอนนี้กำลัง10 โมง 11 โมงเนาะ เอาออกจากตาดนี่ออกไปจึงไปกินข้าวพี่น้องไป ยังแสง Khamseng สิพาลงไปเบิ่ง ตอนนี้น้ำมันขึ้นเนาะน้ำมันไหลฝนตกเห็นบ่ มันจะสุใหม่พัดใหม่มาเนาะ แต่เป็นยามฤดูยามน้ำ ยังเอิ้นว่ายามแล้ง ยามแล้งยามอากาศร้อนนะน้ำมันจะบกกว่านี้เนาะมันจะสามารถย่างไปได้เนาะเข้าไปฮอดในได้เลยพี่น้องเข้าไปฮอดในได้เลยเนาะจะย่างตามแคมหรือว่าข้ามไปย่างแก่งไปเนาะไปอาบได้ลินน้ำได้เนาะ น้ำตกตาดงามยามแล้งเนาะพี่น้อง แต่หน้าฝนนี่น้ำมันไหลมันมาหอดได้แต่หอดแต่นี่เลยพี่น้อง มาหอดแต่นี่เนาะ ไปบ่ได้แล้วไปบ่ได้แล้วจบ
ตู้ไอมันเนาะ
ท้องกูใส่หน่อใหม่กูจัก
What
โอ้ย โอ้
เมื่อยขยะขนาดนั้นตาจำนี่
what
ว่ามึงสู้ตัวมันเป็นผู้หญิงตัวคือเย็นมัน
What's your name?
I'm from West University
From From Laos
my
From Laos อยู่ประเทศอะไร
West เป็นดาว
แล้วงงว่ามึงบอกภาษาเอียง
น่า
แน่นอนเขาจะว่าเขาจะไปบูลลี่เขาฮะ เขาบ่เข้าใจเนาะบางทีเขาบ่ฮู้ว่าเราถึง
แล้ว
โจ๊ก
No.
เราแน่มาแล้วว่าหน้าตา
<laughs> อินเดีย
เราคิดว่าประเทศยังเนาะ
เด้ฝนเสาร์ไป
ไปเอาเดินทาง ตอนนี้ทีมงานเฮาพากันกลับขึ้นมาตั้งแต่อัน
จะได้ดมยานะจังสาว
ยังเกินว่าตาดเนาะจักตาดดิซัง
<laughs> ตาจำปีตาจำปี
ลงไปย่างเบิ่งห้วย
หวยน้ำ
ห้วยน้ำ
บางทีคันซื้อเสียมากสิว่าหาหน่อไม้หน่อตอกแค่นั้นเลย
ต่อ ทีมงานเฮา
ยังนี่ไอ้แสง
ฮะ
ใบยังนี่
อ้าวบ่าวสุกคือเป็นคนนั่นวะ
ใบยังจะเอาหลักใบมาเต็มรถ
ตา จะเบิ่งพี่น้องติดอยู่ในรถ
เจ้าอย่าสิหาเฮ็ดตะทีบทะแลน
ควงอะไร
ใบยังอยู่เต็มเบิด
สวยอีหลี ทีมงานเฮาพี่น้องหาคันรถเนาะ เก่าคนเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันร่วมอีก ทีมงานหนึ่ง
มันสิมาอยู่บ่
ถ้าฟังเบิ่งพี่น้อง
พวกพี่ซุ่มน่ะ
นี่เห็นบ่พี่น้องรถตู้นอนรถเตียงนอนของ ชาว
ใบยังนี่
ต่างประเทศเนาะชาวต่างชาติเข้ามา เอารถเตียงนอนมาเลยพี่น้องมาตั้งไปเรื่อยๆนอนเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ
พักเลยจ้ะ
ไปพี่น้องลุย
ไม่ เมื่อยลาย
มีแห้งอีหลีพี่น้อง
แต่ก็อยากไปมันม่วนไปหลายคนมันม่วน
ขอยอยากถามว่า มาไอ้สั่ง
เรามาเที่ยวชมวิว
เมื่อแม่ไอแสง
มาเบิ่ง
ใช่ไหม
เมื่อแม่ไอแสง
เสีย
เมื่ออะไรเนี่ยขอสิเมื่ออะไรเนี่ยจับ
โอ้ย
เป็นเงินสะ
โอ้ยโอ้ย
บ่เห็นหมอกเห็นแหมกอิหยังเนาะ วาสนาบ่สมหมอก สมแต่ขี้ไง
ตอนมันฝนตึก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 บอกว่าไป
ตอนพ้นตึกๆมึงฆ่าเวียเคยฆ่าแต่มึงผู้เดียว
เอา
มึงแหละ
มาโทษคนนี้หยังเขาก็บอกอยู่ว่าเจ้าคือบ่ไปสัก
มึงแหละถามมึงผู้เดียว ใครเชียร์ทีมหมู่ทีมกอง
อาชูผิดกัน
เป็นว่าเหรอ
CEO ว่าบ่ม่วนเด้อพี่น้อง
มันเป็นคอนเทนต์นะพี่น้อง
เปิดคอนเทนต์ออกแนวนี้แหละ
บ่
คอนเทนต์คอนดอก
ชีวิตจิตใจ
โอ้ย
<laughs> มันออกมาจาก
ชีวิตจริงมันก็แนวนี้กว่านี้
แนวคิดมันบ่
ชีวิตจริงมันก็กว่านี้
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครบ่เห็นว่าเขาว่าโอ้
อีห่ามึงอ่ะ
ปะทุกคน เราก็สิได้เดินทางต่อเนาะ จุดหมายปลายทางเรายังไม่ใช่ที่นี่เด้อ
ไปทากินขยะแล้วจริง
โอ้ยยังสิกินอยู่จักหน่อยหมู่ก็ไปอันนั้นเด้อ เอาไหม หมู่ก็ไปกินข้าวแล้วเราก็
ไปพี่น้องตอนนี้เฮาสิเดินทางออกจาก น้ำตกตาดจำปีเนาะ เดี๋ยวเฮาออกไปข้างนอกเฮาสิไปไสต่อไปติดตามเบิ่งนำกันพี่น้อง
นี่
ไปเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ยอยากได้เด้เนาะ
อันนี้รถเตียงนอนเขาเห็นบ่ เต็มเลยไปพี่น้องลุย ไปเบิ่งนำกันเนาะว่าพวกเราสิพากันไปไสเนาะตอนนี้ ออกจาก ตาดเฮาสิพากันไปเรื่อยๆ
Let's go let's go
ยกขึ้นไป
ฝนตกพี่น้องเอ้ย นี่ใช่ละบักจุกนี่ใช่ละเป่า เปียกเลย
เก็บพี่น้องตอนนี้ก็ เดินทางมาเข้ามาฮอดเมืองปากซองแล้วพี่น้องก็ถือว่าฝนก็ ตกตั้งแต่ชนเมืองเมืองนั้นพุ่นแหละ
แม่
มาฮอดชนเมืองเมืองนี้เนาะบ่ฮู้ว่าบ่าวสุกไปไสน่ะ
ว่าอยาก ฝนตกอยากฝนตก
ขี่รถโอ้นี่ดิ นี่บ่าวสุกอยู่นี่ เข้าอยู่นี่บ่
เออ ไปเสียไปเสีย นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่นะ เออ เออ น้ำคืออิ่มกาแฟแต่มันอู้น้ำถือไป
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราพากันแวะกินข้าวอยู่นี่เนาะ แวะกินข้าวก่อนพี่น้อง ไป
เขา ก็คือทั้งมีเนี่ยไปอยู่นะเนาะ
คือไปกินอยู่นะ
แต่ว่า
ฮะ
เราบ่ได้ซื้อเราบ่ได้กินอยู่นี้เราสิไปกินอยู่
ซื้อเอาบ่
ขออนุญาตเช็ดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเลย
งัว
ได้เลยไป บ่กินอยู่นี่คือไปนั่งโต๊ะ บ่ ตอนนี้เข้ามาสนโฮมเนาะ <laughs> แล้วก็สิมาซื้อของกิน ไปอันนั้นนำ ไปซื้ออยู่เนาะไปกินอยู่นอกเนาะ แต่ว่าพากันเขาไปนั่งโต๊ะพี่น้องตอนนี้เนาะ
ผมมาให้เดี๋ยวบอกนิดหน่อยที่จะเมาน่ะ